สวัสดีครับเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องบ่าวหนวดอาหารบ้านๆ นะครับ มื้อนี้จะพาไปเก็บเห็ดนะครับ เห็ดอิหยังบ่จักแหละครับ อยู่เทิงภูเขาพุ้นครับ เดี๋ยวจะพาไป ถ้าเบิ่งนะครับ ไปกันเลย ก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ป่าเห็ด อยู่เทิงภูเขาเลยแหละครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆ ครับ นี่เป็นป่าจังซี่แหละครับ ป่าที่เขาหาเห็ดกัน เดี๋ยวไปหากันเลยครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ค่อยเบิ่งเนาะว่าสิได้เห็ดอิหยังกันแน่นะครับ แล้วก็พอได้เห็ดแล้วก็เราจะไปเฮ็ดเมนูอิหยังครับผม
รู้ว่าโดนได้ ถ้าโดนไม่ได้พี่กู
ครับ มาอีกหม่องหนึ่งมันจะเป็นภูเขาจั่งซี้เนาะ นี่ครับ เป็นภูเขาจั่งซี้เลย ต้องย่างขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปพู้น ขึ้นไปเทิงยอดพู้นละ พู้น เขาขึ้นไปกัน โอ้ย งานใหญ่แล้วเด้อบัดนี้ ตอนนี้ขึ้นมาเทิงภูเขาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ มันจะเป็นจั่งซี้ เราต้องย่างขึ้นไปอีกพู้น โอ้ย เบิ่งข้างล่างกันครับ นี่ครับ กำลังเคลียร์หา นู่นครับข้างล่าง เห็นถนนบ่ครับ นั่นแหละครับ ลำบากอยู่เด้ครับเนาะ การหาเห็ดนี่เนาะ ยากคือกันเลยครับ เหนื่อย พู้นครับ แต่ว่าคนมาหลายครับ ทางใดก็มา พู้น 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 เดี๋ยว หาต่อไปเนาะครับ
เหรอ
นี่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันจะเป็นหน่วยกลมๆ คือจั่ง
คือจั่งไข่นกกระทา
จั่งไข่นก นี่ครับ หายากยาก
นี่ นี่
นี่ครับ นี่ครับ 2 เม็ดแล้วครับ นี่ 2 เม็ดครับผม เป็นเม็ดกลมๆ เนาะ ขึ้นมาถึงยอด เหนื่อยครับ ผู้ถ่ายคลิป โอ้ เทิงสูงแฮงอะ ขอพักเหนื่อยก่อนครับ โอ้ บ่ไหวเลย เหนื่อยมาก โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยแฮง
เห็ด
นี่ครับ เราก็เจอกันอีกแล้วเนาะ เม็ดหนึ่งครับ นี่มันจะอยู่จั่งซี้ครับ
เดี๋ยวไม่พก
นี่ครับ นี่ เออ คือจั่งไข่นกเนี่ย นี่ เราก็ได้แล้ว นี่ครับ นี่คนหา แม่ผมเอง
นี่
นี่ครับ อุ้ย อุ้ย
อ่ะ
นี่ครับ เจออีกแล้วครับ เย่ 2 เม็ด
นี่
เจออีกแล้ว ทั้งพุ่นก็เจอครับ ทั้งพุ่น
เดี๋ยวหน่อยแก้วได้หลายไปต่อไปหาแก้ว
เฮ้ย
อีกหนึ่ง
แถวนี้เขายัง
ต่อนี่นี่หน่วยยังไงนี่
นี่ครับ เอาแล้วครับ เริ่มตื่นเต้นสนุกแล้วครับบัดนี้ เพราะว่าแถวนี้ยังไม่ค่อยมีคนหานะครับเนาะ นี่แม่
ไหน
บ่แม่น กี่ตัวแม่ครับ กี่ตัวแม่ บ่มี
ตัวแม่ไม่ว่าตัวคนดู
ไปเบิ่งยายทางนู้นเนาะ
นะครับเนาะ มันก็สิออกจังซี่แน่นะ
นี่ ยายเขาเจอแล้วนะครับ นี่ครับ
เนี่ย ตัวนี้ก็มีนะ
นี่ครับ อุ้ย
เนี่ย
เห็ดถอบ เห็ดถอบ นี่ครับ หาต่อไป
นี่ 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 นี่ขาวๆ เลย
นี่ครับ 3 เม็ด นี่จับ 1 เม็ด 2 เม็ด 3 เม็ด 4 เม็ด นี่ครับ นี่คือ นี่ใส่ถุง หนึ่งถุงครับ นี่แหละ สิ่งที่เราตามหากันก็คือเห็ดถอบ เจอกันอีกแล้ว นี่ครับ 1 เม็ด
มันจะแตกตุ๊บๆ กันนั้นนะตอนนี้
นี่มันจะอยู่ 1 เม็ด
แต่ว่าแถวนี้ก็มีอยู่นะ
นี่ครับ บรรยากาศคนมาหาเห็ดนะครับเนาะ คนมาหาเห็ดแบบหลายขนาดครับ รถประมาณ 3-4 คันครับ ถนนเนาะ คนหลายครับ ได้ผู้ละนิดผู้ละหน่อย ไม่ได้หลาย ระหว่างรอแม่ผมนะครับ คนก็มาเรื่อยๆ ครับผม คนมาเรื่อยๆ ครับ มาเก็บเห็ดเนี่ยครับ ลงมาจากพุ้นนี่ครับ ลงมาจากเทิงภูเขา คนหลายแฮงครับ เขามักหาเห็ดกันแถวนี้ ครับผม ผู้เฒ่าเพิ่นสิตก ผู้เฒ่าเพิ่นสิตกมันครับ บรรยากาศ รถเก๋งก็มีนะครับ มาเก็บเห็ดครับผม สงสัยมาหาซื้อเห็ดครับ มาถามหาซื้อเห็ดนะครับ ซื้อกันสดๆ เลย ซื้อเห็ดครับผม พู้นครับ ทางพู้นกำลังลงรถ กำลังจอดรถกันคือกันครับ กำลังย่างข้ามมาครับ อีกกระบะหนึ่ง พู้น คนหลาย คนหลายหาเห็ด ตอนนี้ทีมงานผมลงมาแล้วครับคุณ ทีมงานผมลงมาแล้ว แต่ว่าซุมนี้เขากำลังจะไปนะครับ เฮ้ย ไปไหนต่อบ่รู้ครับ เฮ้ย เราเจออะไรบางอย่างครับ หนอนชีเม็ดอยู่ได้เป็นตาย้านนะครับ
นี่ ตา อันนี้สองตา
นี่ครับ พวกที่เขาจะไปต่อนะ
ตามัน ตามันบู ตลาดไปบ้าน
เหมือนหนอนอิหยังบางอย่างครับผม เป็นตาย้านครับ นี่ครับ
ลงมา
หนอนอิหยังดูครับ เป็นแนวนี่ เสียงคนเฒ่าบอกว่างามดีจังวะ เอาไปเลี้ยงดิเจ้า ไป
เอาไปเลี้ยง อยู่นั่น อยู่ให้ตายเพิ่น แม่
ไหนครับ เห็ดที่เฮาหามาได้
นี่ยิงไก่
ให้แก้มนี่ชักตายแน่เลย
ก็ประมาณนี้แหล้วครับเนาะ
เดี๋ยวมันรวมกันกันเซ
พอคนอยู่ คนหลายเนาะครับ คนหาหลาย คนหาหลายแฮงว่าหั่น คนหลายหลาย นี่ครับอีกถุงหนึ่ง ก็พอได้แกงครับ ก็สำหรับคลิปไปหาเห็ดเนาะครับ เก็บเห็ดมาก็พอได้แกงครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อครับผม แค่นี้แหละครับ